เรื่องนี้ส่งมาจากคุณจอยค่ะ คุณจอยเล่าว่า ฉันเคยเป็นนักเรียนมัธยมปลายของโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ โรงเรียนของเรามีชื่อเสียงมานาน ทั้งเรื่องวิชาการและกีฬาระดับประเทศ แต่ขณะเดียวกันก็มีเรื่องเล่าชวนขนลุกในหมู่นักเรียนรุ่นแล้วรุ่นเล่า เรื่องของห้องสี่ทับสี่ ว่ากันว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีนักเรียนหญิงคนหนึ่ง ชื่อแพร ผูกคอตายในห้องนั้น สาเหตุไม่มีใครรู้แน่ชัด บางคนบอกว่าเพราะโดนกลั่นแกล้ง บ้างว่าปัญหาครอบครัว หรือไม่ก็ความรัก แต่ทั้งหมดเป็นเพียงการคาดเดา เพราะทางโรงเรียนรีบปิดข่าวอย่างเร่งด่วน ทั้งเปลี่ยนประวัติเหตุการณ์เป็นอุบัติเหตุ และย้ายห้องเรียนไปใช้ส่วนอื่นของอาคารแทน หลังจากนั้นห้องสี่ทับสี่ก็ถูกล็อกไว้แทบตลอดปี มีเพียงการเปิดทำความสะอาดแบบผ่านๆตามหน้าที่ ซึ่งแม้แต่ภารโรงก็ไม่อยากแตะต้อง ฉันได้ยินเรื่องนี้ครั้งแรกจากเพื่อนสนิทระหว่างซ้อมกีฬาสี มันเล่าอย่างติดตลกว่า เคยเห็นใครบางคนนั่งก้มหน้าอยู่ในห้องนั้นตอนหกโมงเย็น ทั้งที่โรงเรียนเงียบสนิท พอเล่าไปเล่ามา เพื่อนๆรอบตัวก็พากันพูดเสริม ว่าเคยได้ยินเสียงเก้าอี้ขูดพื้น หรือเห็นเงาตะคุ่ม เคลื่อนไหวอยู่หลังม่านเก่าๆในห้องนั้น ฉันไม่ค่อยเชื่อพวกเรื่องผี แต่ก็แอบกลัวอยู่ลึกๆ โดยเฉพาะเมื่อได้รู้จักครูเก่าๆ ว่าทางโรงเรียนเองก็หลีกเลี่ยงการพูดถึงสี่ทับสี่ และถึงแม้จะมีห้องว่างมากมาย ครูเวรจะไม่มีใครเลือกเดินผ่านบริเวณนั้นหลังห้าโมงเย็นเด็ดขาด จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันต้องอยู่โรงเรียนถึงค่ำ เพราะเตรียมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ วันนั้นเพื่อนๆทยอยกลับกันไปหมด เหลือแค่ฉันที่เก็บของในห้องสมุด ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากห้องสี่ทับสี่มากนัก ขณะที่ลากกล่องอุปกรณ์ออกมา ฉันได้ยินเสียงเปิดปิดประตู มาจากทางเดินด้านข้างที่ควรจะว่างเปล่า ใจหนึ่งอยากเมินไปเฉยๆ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฉันตัดสินใจเดินไปแอบมองทางหางตา และนั่นเอง ฉันเห็นบานประตูห้องสี่ทับสี่แง้มออกทีละนิด ทั้งที่ไม่มีลม ในเงามืดสลัว ฉันมองเห็นบางอย่าง มันคือเงาของเด็กนักเรียนหญิง นั่งก้มหน้าอยู่ข้างโต๊ะตัวหนึ่ง ผมยาวปรกหน้าจนไม่เห็นใบหน้า เสื้อคอซองสีซีด จนแทบกลืนไปกับความมืด และชุดนักเรียนยับย่น เหมือนผ่านการเปียกน้ำแล้วแห้งกรัง ฉันเบือนหน้าหนีโดยสัญชาตญาณ ใจเต้นโครมคราม รีบคว้ากล่องแล้วเดินเร็วๆผ่านทางเดิน แต่ขณะที่กำลังจะพ้นโซนนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นข้างหู เบาๆ ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นเย็นเยียบจนขนลุกชันไปทั้งตัว ฉันแทบจะปล่อยกล่องในมือ แล้ววิ่งไม่คิดชีวิต ออกไปที่ป้ายรถเมล์หน้าโรงเรียนโดยไม่หันกลับไปมอง หลังจากนั้นฉันเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆ บางวันตอนเดินผ่านอาคารนั้น ฉันได้กลิ่นน้ำอับๆ เหมือนผ้าชื้น ทั้งที่อาคารอื่นไม่มีกลิ่นนี้เลย บางครั้งฉันได้ยินเสียงเก้าอี้ขยับ หรือเสียงเคาะเบาๆ จากชั้นสี่แม้จะไม่มีคนอยู่ ที่น่ากลัวที่สุดคือบางเช้าเมื่อเดินผ่านหน้าต่างห้องสี่ทับสี่ฉันเห็นเงาของเด็กนักเรียนหญิงนั่งก้มหน้าอยู่ที่โต๊ะเดิม เหมือนกำลังรอใครสักคน รอให้ช่วยเหลือ หรือบางทีอาจรอคนมาแทนที่เธอ ทุกวันนี้ยังคงได้ยินคนพูดถึงเรื่องราวที่โรงเรียนนี้อยู่ และถึงจะพยายามหลีกเลี่ยง แต่ในบางคืน ถ้าโชคร้ายเดินผ่านตึกหลังเลิกเรียนช้าๆ ฉันก็ยังได้ยินเสียงนั้นอีก ช่วยฉันด้วย และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ส่งมาจากทางบ้าน หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้ากับช่องแบ่งกันหลอน สวัสดีค่ะ